โกหลักต้มเลือดหมูอีได้กินมั่งไปแลกันเตอะพี่น้องนี่ฝนก็พามากินอาหารเช้า
ยัง มา วัน เพโก
ลักต้มเลือดหมูกันแต่เขาเบิกร้านมา
ตัง ได้
ยินคนมากินแหลงกันเครื่องกินร้านเขาอีร้อยฝนก็ต้องมาจัดสักอีกมาถึงเนี่ยเราก็จับจองที่นั่งแล้วก็สั่งของว่าของกินร้านเขาเนี่ยยังให้เลือกหลากหลายมาแล้วต้องสั่งก็คือเลือดหมูข้าวต้มแห้ง
ว่า วันนี้ หนึ่ง จีบอก สิงที่มา ต้ม เป็น signature
เลยจ้า
นอกจาก
นั่นแล้วเนี่ยก็ยังเล้งก๋วยจับยวนหนมจีบซาลาเปาทอดทรายพะโล้
ยัง กืน ทราย กิน
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้แรงก่อนยังบักกุเต
แล้ว บอก
เลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยอิ่มคุ้มมากแอบได้ยินเจ้าของร้านบอกง่ายคำเขาจะเบิกขายข้าวต้มกุ้ย
แล้ว ว่า อยากให้มาลองเพราะว่า
มาว่ากับเขาอีร้อยไปลองกันแล้วง่ายคำจิเปิดบะเรือผลค่อยมาบอกนะพี่น้องเน่ไปกินง่ายเช้าก่อนกัดโยกปากซอย912 กับร้านสีนาราร้านเขาก็เปิดทุกวันตั้งแต่ตี
ต้อง ส่วน เดี๋ยว ตอน ที่ ติดกับ แล้ว
5หัวเช้าจนถึงบ่ายโมง
มา
เตอพี่น้อง